นะครับพวกเรา FIRZTER ครับ
ครับเฟิร์สครับผม
เชสเตอร์ครับผม
โอเคเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยทำไม
ก็จริงๆ
เตอร์ในวันนี้
เฟิร์สกับเตอร์เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ยังเด็กแบบยังเด็กมากๆครับประมาณแบบ7-8 ขวบเหมือนเราแบบเรียนเต้นด้วยกันเราทำอะไรด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีช่วงหนึ่งที่เราแยกย้ายกันไปมันมีรายการ Last Icon แล้วเตอร์กับเฟิร์สก็แบบชวนกันมาออดิชั่นได้มาเจอกัน แล้วพอจบ Last Icon เตอร์ก็ชวนเฟิร์สมาออดิชั่น GMM GRAMMY อีกจนได้มาอยู่ White Music ทุกวันนี้ครับ
ก็คือไม่ขวางกันเลยชวนไปไหนไปด้วยหมดเลย
ใช่ครับด้วยความที่ว่าพ่อแม่สนิทกันครับ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเวลาพ่อแม่ไปกินข้าวใช่ไหมก็ เราก็ต้องไปด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันครับ
แต่ตอนเด็กๆเกลียดกันนะพี่
ก็เลย ใช่ตอนเรียนนะเกลียดกันครับ แต่พอพ่อแม่ไปเที่ยวบังคับให้ไปครับ ก็เลยรักกันครับผม
ตอนเด็กเคยเกลียดกันมีประวัติ
ตอนเด็กเกลียดกัน
เกลียดกันแค่ไหนไหนเล่าวีรกรรมสิ
มีประวัติ ผมจำได้คอนเสิร์ตเจมส์จีครับผมต่อยกันหลังคอนเสิร์ตตอนผมไปเป็นแดนเซอร์ครับเหมือนแบบเพื่อนเขาเชียร์กันตอนนั้นยัง12 13แล้วเพื่อนก็เชียร์ให้ต่อยแล้วก็ต่อยกันครับแต่ผมว่าความรักมันเกิดจากวันนั้นแหละครับเหมือนแบบพอเฟิร์สเสียเลือดผมก็แบบกลัวแม่เฟิร์สด่าก็เลยแบบทำดีด้วยจนมารักกันเป็นเพื่อนสนิทกันอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ ดีจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าตัวแม่แล้วใช่ไหม
ดีจริงๆครับดีจริงๆครับ
ก็ เล่าที่มาที่เราได้มาเดบิวต์
อ๋อ
ที่ GMM เนี่ยมีใครไปชวน
ที่มาของที่ตอนนี้เรากลายเป็น FIRZTER เนี่ยคือพอเราจบจากรายการ Last Icon ใช่ไหมครับ เราสองคนเตอร์ก็ได้เข้าไปสวัสดีครูเจ GMM จีวโคครับผมแล้วทีนี้ครูเจก็เลยชวนมาออดิชั่นและทีเนี้ยเตอร์ก็เลยครูเจชวนทั้งสองคนครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยเฟิร์สกะจะเอาเบรกก่อนแบบอยากจะไปเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้ก่อนครับ แต่ ด้วยความที่ว่าเรายังมีความฝันอยู่ครับเตอร์ก็เลยอยากให้เราไปออดิชั่นด้วยครับผมเฟิร์สก็เลยไปออดิชั่นวันนั้นด้วยกัน ผลออกมาก็คือเราก็ได้มาอยู่ด้วยกันครับ
แต่เหมือนผู้ใหญ่เขาบอกตั้งแต่แบบวันแรกๆแล้วว่าแบบ เหมือนเขารู้ว่าเรามาจากรายการเดียวกันแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วเขารู้สึกว่ามันมีเคมีบางอย่างที่แบบมันอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจับมาแบบลองทำด้วยกันสรุปก็คือเตอร์กับเฟิร์สก็เพิ่งมาเฉลยผู้ใหญ่ว่าเออเรารู้จักกันมาตั้งแต่แบบ7-8
ใช่
ขวบแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
ตอนนั้นได้ข่าวว่า คอนเซ็ปต์ของอัลบั้มนี้ใช่ไหมคะแล้วก็สองคนมีส่วนร่วมในการตั้งชื่อวงด้วยยังไงมีไหมคะ
อ่ะ
อ่ะก็คือชื่อวงเนี่ยตอนแรก เราไม่ได้ชื่อ FIRZTER แต่ว่าพอเราคิดไปคิดมาเนี่ยเฟิร์สกับเตอร์กับทางค่ายเนี่ยอยากจะ ได้อะไรที่มันเรียกง่ายๆจำง่ายๆทุกคนสามารถเรียกได้และเป็นตัวตนของตัวเอง ก็คือกลายเป็น
เหมือนทุกคนจำได้อยู่แล้วอะว่าแบบเวลาทุกคนเรียกเราก็แบบเฟิร์สเตอร์เราก็เลยแบบ
ใช่ FIRZTER ก็เลยกลายเป็น FIRZTER ครับและในคำว่า FIRZTER เนี่ยจะมีตัว C อยู่ตัว Z ก็
Z
มันแสดงความถึงการเป็นอิสระการเป็น generation Z ครับผมก็เป็นตัวเอง แล้วก็สามารถมองได้อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเลข2 ยังไงเลขสองทำไมครับ
มันก็แบบเป็นเลขสองเหมือนพอไปดูเราก็เป็นดูโอกันนะครับแล้ว Z มันก็เหมือนสองอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสองคนครับผม
นี่เพิ่งคิดมาข้างบนเลย
นอกจากชื่อจะมาจากสองคนแล้วที่มีความหมายใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพลงก็ช่วยกันแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าเพลงอย่างเพลงดวงจันทร์เนี่ยครับจะเป็นเตอร์แต่งแต่เฟิร์สจะมีส่วนในการทำ demo ทั้งหมด
ทำดนตรีครับ
ทำดนตรีทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอนเซ็ปต์ของเพลงเป็น
คอนเซปต์ของเพลงนี้ก็ สไตล์จะเป็น ฮิปฮอปกึ่ง R&B ครับแล้วก็จะมีความAfrobeat ครับผมก็
มันจะมีความแบบเลเก้แบบ
ใช่
ชวนขยับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปทางนี้นิดนึงค่ะ พูดถึงคอนเซ็ปต์เพลงแล้วต่อไปก็ฝากถึง MV ใช่ไหมคะ MV นี่ยังไงทุ่มสุดตัวกันเลยไหม
เหนื่อยมากพี่ MV นี่คือแบบเหนื่อยมาก
MV คือ2วันกับอีก1คืนครับ
แล้วถ่ายตั้งแต่แบบ คือเราตื่นตั้งแต่ตี 4แต่เราได้นอนแบบตี 5:30ของอีกวันหนึ่งเงี้ย
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ซ้อมแล้วอีกวันหนึ่งก็ถ่ายต่อตี 5ยันตี 3อย่างเงี้ยครับ
เป็นครั้งแรกไหมที่ถ่ายกันยาวนาน
เป็นครั้งแรกครับผมใช่ครับ
แล้วก็ผมตื่นเต้นมากเวลาแบบว่าแม่ครัวเรียกพวกเราแบบศิลปินอะไรเงี้ยครับ
แล้วผลที่ได้มาเป็นไปอย่างที่เราต้องการไหมคะ
ตอนแรกที่เราคิดเนี่ยคือแบบเราเหนื่อยกันมากใช่ไหมครับแต่พอเราได้เห็น พูดง่ายว่าเห็น MV ที่มันออกมาแล้วแล้วที่เราไม่คิดว่าแบบ มันจะออกมาได้ สวยขนาดนี้แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปอะครับ ไม่เสียดายเลยแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มกับการเหนื่อยแล้วก็ตั้งใจทำมันครับผม
มันหายเหนื่อย
ส่วนออกแบบดีไซน์ท่าเต้นอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
ถ้าส่วนของการออกแบบท่าเต้นส่วนมากจะเป็นคูเจด้า Harlem Shake ครับจะเป็นคนที่แบบคิดสไตล์ใหม่ๆให้พวกเราอะไรเงี้ยเหมือนไอ้ที่เราเต้นกันเขาเรียกว่า Live Feed พี่แล้วมันก็แบบเป็นสไตล์ที่วัยรุ่นยุคนี้เขาเต้นกันแล้วคูเจด้ามองว่ามันเข้ากับ FIRZTER ก็เลยให้เราเต้น Live Feed
นอกจากนี้ยังเป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานร่วมกับพี่แม็กซ์ ศรัณย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทำงานกับพี่แม็กซ์
อ๋อใช่ครับ
ศรัณย์คือ พูดยังไงดีคือ สนุกสบาย
ตลกด้วย
ตลกเรียบง่าย
เรียบง่ายด้วยเหรอครับ
คือทุกอย่างคือแบบ ผมชอบครับ
คือพี่แม็กมีไอติมให้พวกเรากินตลอดเวลาครับ
ใช่ครับ
ไม่ดุเลยพี่แม็กไม่ดุ
แล้วเวลาผมเรียกอะไรพี่แม็กก็จะก้มหน้าครับ เขาพยายามฟัง เขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างครับ
ใช่ครับแล้วก็มีเคนนอลมิวสิกด้วย
เก็บรายละเอียด ใช่ครับผม
มีเคนนอลมิวสิกด้วย ที่แบบช่วยแบบทำให้ดนตรีมันครบขึ้น
ใช่
ก็ไหนๆวันนี้เดี๋ยว2 ทุ่ม MV จะออกแล้วชวนให้แฟนๆมาดู MV ของเราพร้อมกันด้วยดีกว่า
ก็ FIRZTER นะครับ First กับเตอร์ก็อยากฝากทุกคนนะครับอยากฝากผลงาน debut single พวกเรานะครับเพลงดวงจันทร์นะครับสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นOfficial White Music หรือว่า FIRZTER Official นะครับแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ IG พวกเรา2คนแล้ว2ทุ่มนี้ MV ปล่อยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกด Subscribe กริ๊ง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 ด้วยนะครับผมก็
กดกริ่งกริ่ง
ขอบคุณครับ
ชวน challenge TikTok ด้วยลูก
อ๋อมันมี challenge TikTok ด้วยคือจริงๆถ้าเต้นมันจะมีเป็น cover dance ครับแต่ว่าเราทำ challenge TikTok ไว้ทุกคนแบบว่าให้มันเต้นกันแบบให้มันง่ายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากทุกคนนะไปทำ
ใช่
challenge TikTok ด้วยครับบอกได้เลยว่าท่านี่คือแบบแสบมาก
sample ดูไหมเล่นให้ดูไหม
อ่ะได้ครับ
อ่ะ
แล้วเดี๋ยว อันนี้จบยัง
ให้มาด้วยเธอแล้วตอนนี้ว่างอยู่จะมีให้เธอหมดเลยว่าความรักฉันคือไม่รู้ว่าตอนนี้เธอและเธอ
ความเราจะทำ
ที่รู้ว่าเธอชอบอะไรจดเอาไว้ จดลงใจนะ ไปไปไป